โอไฮเย้าก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับผมออนเนจันเกมมิ่งกันอีกแล้วนะครับผมตามเช่นเคยกับเกม Kimetsu no Yaiba ดาบพิฆาตอสูร Blade of Hashira นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นเกมใหม่และวันนี้ก็คือจะเป็นคลิปที่ 4 ของผมในเกมนี้แล้วนะครับผมวันนี้ก็คือเราจะมาเล่นไปยาวๆเรื่อยๆเลยนะครับผมแล้วก็จะรับรางวัลกันนะครับผมจากคลิปที่แล้วเนี่ยก็คือเราเห็นไปแล้วนะครับว่าผมทำการรีวิวกาชาของเกมนี้ไปนะครับนั่นก็คืออยู่ในระดับที่ค่อนข้างจะเกลือพอใช้ได้เลยนะครับผมแต่ว่าบางคนเนี่ยที่สุ่มไปเขาก็มีได้ของดีๆกันด้วยนะครับแต่ไม่รู้ทำไมว่าของผมทำไมมันถึงได้เกลือขนาดนี้อะเหือแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเพราะว่ารอบต่อไปที่ผมจะทำการสุ่มเนี่ยผมจะจัดเต็มเลยนะครับผมคนดูบอกเลยว่าผมจะมาแบบสุ่มประมาณ 50-60 กล่องเลยนะครับผมก็คือประมาณ 50-60 เนี่ยผมจะจัดเต็มนะครับแล้วก็อย่างน้อยผมต้องได้แบบตัวดีๆสัก 3 หรือ 4 ตัวนะทุกคนผมคาดไว้ว่าน่าจะต้องได้ตัว SSR แบบสัก 3-4 ตัวทุกคนผมอยากได้ตัวที่ผมอยากได้เลยนะทุกคนนั่นก็คือมุยจิโร่นะครับผมโทกิโทมุยจิโร่แล้วก็จะเป็นในส่วนของพวกมิตสึริก็อยากได้เหมือนกันนะแล้วก็จะเป็นพวกอสูรผมก็อยากได้ตัวดีๆนะครับผมก่อนอื่นก็คือตอนนี้เราจะเล่นตามที่เขาบอกกันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะนี้คือเขาให้เรามาเล่นตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นโหมดที่ประมาณคล้ายๆกับอะไรอะทุกคนมันเหมือนกับท้าทายขีดจำกัดในเกมบลีดเลยนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าผมขอเรียกตรงนี้ว่าท้าทายขีดจำกัดกันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะเพราะบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าผมเรียกเป็นชื่ออังกฤษเนี่ยคนดูอาจจะไม่ค่อยชอบกันนะครับก็เลยเรียกเป็นท้าทายขีดจำกัดง่ายๆเลยก็แล้วกันเนาะเหมือนกับเกมบลีดนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยเกมนี้คือยังไม่มีเป็นภาษาไทยนะครับแต่ว่าเปิดเซิร์ฟที่ไทยก็คือที่ไทยสามารถเล่นกันได้แล้วนะครับผมแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ที่ผมอยู่เนี่ยก็ขอบอกก่อนเลยนะครับว่าเป็นเซิร์ฟที่ 99 นะครับซึ่งเป็นเซิร์ฟที่มีคนไทยค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ผมไม่รู้นะครับว่าเต็มยังนะทุกคนเพราะว่าตอนที่ผมกำลังจะเข้าเซิร์ฟเนี่ยมันขึ้นว่าเต็มแล้วนะครับแต่ผมยังเข้าไปได้นะทุกคนก็คือคนนะเข้าเพิ่มได้แต่ว่ามันอาจจะประมาณเขาอาจจะบอกประมาณว่าคนเยอะแล้วนะครับแต่ก็คือเข้าได้เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากจะเข้ามาเล่นเนี่ยก็คือเข้าได้นะครับผมส่วนวิธีการดาวน์โหลดเกมนี้เนี่ยบางคนก็คือสามารถดาวน์โหลดกันได้ตาม Play Store App Store เลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ยังไม่ขึ้นให้ดาวน์โหลดเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนโหลดให้อีกทีเลยก็แล้วกันเนาะเราก็สามารถไปดูกันในช่องของผมได้นะครับมาตอนนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของโหมดเนื้อหาหลักนะครับเราก็จะตีไปเรื่อยๆเลยนะครับผมที่ผมอยากจะบอกก็คือเกมนี้เนี่ยมันจะต่างกับเกมอื่นตรงที่ว่าปกติเกมอื่นเนี่ยเวลาสู้กับศัตรูเนี่ยคือมันจะไปตามเนื้อเรื่องจริงของอนิเมะเลยนะครับผมแต่ว่าเกมนี้เนี่ยคือศัตรูบางทีก็จะแบบอยู่กันเป็นทีมยังไงก็ไม่รู้เหมือนกับว่าคนร้ายกับคนดีมาอยู่ทีมเดียวกันบ้างอะไรประมาณเนี้ยคนดู แต่ก็เท่าที่เล่นไปนี่คือบอกได้เลยนะครับผมว่าสนุกมากๆเลยนะครับผมกับเกมนี้แล้วก็เกมนี้เนี่ยสำหรับผมคือมันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นเกมที่มาแทนเกม Bleach ในระดับหนึ่งสำหรับผมนะทุกคนอันนี้คือไม่ได้ค่ายเดียวกันหรืออะไรนะทุกคนแต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยเวลาว่างผมจะเป็นคนที่ชอบเล่นเกม Bleach นะครับผมแต่ต่อมาเนี่ยคือเกิดเหตุการณ์อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าเกม Bleach เนี่ยคือมันช้ามากเลยนะครับแล้วก็ผู้พัฒนาเนี่ยก็แทบจะไม่พัฒนากันแล้วนะครับบางคนนี่คือเข้าเกมไม่ได้นะครับซึ่งผมก็เจอปัญหานั้นเมื่อประมาณ1หรือ2เดือนก่อนนะครับแล้วผมก็ลบเกมไปประมาณเป็นสัปดาห์เลยนะทุกคนแต่ว่าผมกลับมาโหลดอีกทีนะครับผมเพราะว่าเราอยู่กับเกมนั้นมาตั้งประมาณเกือบจะ2ปีอ่ะทุกคนใช่ประมาณเกือบ2ปีนะครับแล้วก็ผมก็เลยแบบลบไปประมาณ1สัปดาห์แล้วก็โหลดกลับมาอีกทีแล้วหลังจากนั้นก็คือผมเข้าเกมได้นะทุกคนแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะแบบเล่นได้ลื่นเหมือนแต่ก่อนนะทุกคนแต่ปัจจุบันเนี่ยมันก็แก้ปัญหาแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ยังแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ามันเริ่มจะเกมมันเริ่มจะพังไปแล้วอะไรประมาณนี้นะครับตั้งแต่ที่ไม่มีการพัฒนาเกมต่อนะครับก็เลยทำให้เราเริ่มแบบไม่ค่อยได้มีเวลาเล่นเกม Bleach กันแล้วนะครับและตอนนี้ก็คือจะมาลุยเกมนี้นะครับแต่ว่าถามว่าเกม Bleach สนุกไหมก็คือสนุกมากๆเลยนะครับผมได้ใช้เวลากับเกมนั้นค่อนข้างจะนานเลยนะครับแล้วก็ใครอยากให้ผมลงคลิปของเกม Bleach อีกเนี่ยเราก็ฝากคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผมมาจังหวะนี้ก็ขอดูตรงนี้ต่อเลยก็แล้วกันนะทุกคนมา Pillar Training นะครับเราก็จะมาลุยตรงนี้กันต่อเลยอันนี้ก็คือที่ผมตั้งชื่อให้ว่าท้าทายขีดจำกัดนะครับผมวันนี้ก็คือประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าพูดถึงเกมนี้เนี่ยผมเห็นตัวละครหลายตัวเลยนะครับผมแต่ว่ามันยังมีบางตัวที่ผมยังไม่เห็นนะครับแล้วผมคิดว่าน่าจะเข้าในอีกไม่นานหรือไม่ก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะเข้าตอนไหนเอาเป็นว่าใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะทุกคนและตัวนั้นก็คือคิบูซึจิมูซันนั่นเองนะครับผมวันนี้ผมสงสัยเลยว่าทำไมมันยังไม่เข้าแล้วก็ในส่วนของตัวละครอื่นอย่างเช่นตัวที่มันเป็นอะไรว่ามันชื่ออะไรวะทุกคนโยริอิจิอะทุกคนที่เป็นตัวในตำนานอ่ะนั้นก็คือยังไม่เห็นในเกมเลยนะครับเอาเป็นว่าใครที่รู้หรือมีข้อมูลเนี่ยเราก็ฝากคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับว่ามันจะเข้าไหมหรือว่าจะอีกนานถึงจะเข้าหรืออะไรยังไงเราก็ฝากคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับผมคนดูมาจังหวะนี้ก็คือฟันจบไปแล้วนะครับนี่ตึงๆเลยทุกคนและตอนนี้เลเวลของเราก็คืออยู่16นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าช้ามากเลยนะครับผมคนอื่นนี่คือเขาไปเลเวล30เกือบ40กันแล้วนะครับแต่ว่าทางเรายังติดอยู่ที่เลเวล16นะครับผมเพราะว่าไม่ค่อยได้มีเวลาเล่นนะครับเอาเป็นว่าปกติเนี่ยคือทีแรกผมคิดไว้ว่าผมจะเล่นเฉพาะแบบตอนทำคลิปนะครับกับเกมนี้แต่รู้สึกว่ามันต้องใช้เวลาเยอะในการเล่นนะครับเราก็เลยคิดว่า ควรจะเล่นนอกเวลาการทำคลิปด้วยไหมเอาเป็นว่าคนดูฝากแสดงความคิดเห็นกันหน่อยนะครับผมจะได้แบบทำถูกอะเนาะทุกคนมาโอเคแล้วก็ระหว่างนี้อยากจะขอบอกว่าคนดูที่อยากจะแบบเม้นเนี่ยแล้วสงสัยว่ามันเม้นได้เยอะไหมคืออันนี้คือแต่ก่อนเคยมีคำถามมานะครับว่าเม้นได้กี่คอมเมนต์นะครับวันนี้คำตอบง่ายมากเลยครับน้องๆคือเราอยากเม้นกี่ครั้งเราก็เม้นได้ตามสบายเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าในคลิปเนี่ยแบบผมมีคำถามอะไรถามคนดูเราก็สามารถเม้นได้ปกติเลยนะครับคือมันจะไม่มีปัญหาอะไรในการคอมเมนต์นะครับแล้วก็คอมเมนต์ของเราจะไม่หายด้วยนะครับผมยกเว้นถ้าเกิดว่าเป็นคอมเมนต์ที่มีตัวเลขหรือว่ามีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมเนี่ยนั้นคือมันอาจจะโดนลบไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคอมเมนต์อื่นเนี่ยก็จะอยู่นะครับและผมก็จะพยายามตอบเมนต์คนดูให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่ผมตอบได้เนาะทุกคนก็ประมาณนี้นะครับมาจังหวะนี้ก็ฟันต่อเลยแต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงงานภาพของเกมนี้เนี่ยผมให้ระดับสูงเลยนะทุกคนแบบเต็ม10ผมให้เท่าไหร่ดีทุกคนภาพมันสวยมากเลยนะคนดูอันนี้คือยังไม่ได้ปรับเต็มด้วยทุกคนประมาณ 9.5 ไปเลยนะครับบอกเลยว่าเกมนี้คืองานภาพค่อนข้างจะสวยมากนะครับดูสิทุกคนจังหวะนี้พี่เกนยามาพร้อมกับปานลากหัวของเขานะครับนี่ตึงๆเลยทุกคนแล้วก็อันนี้ก็คือค่อนข้างจะเฟี้ยวนะครับกับเกมนี้นะคนดูมาจังหวะนี้ก็ดูตรงนี้นะครับวันนี้ก็จะมีให้เราสู้แล้วก็จะมีรับรางวัลเยอะแยะนะครับและตัวละครที่ผมติดอยู่ตอนนี้ก็คือเซนิสึนะครับแต่ยังไม่ค่อยได้ปั้นเลยทุกคนตัวที่ผมพยายามปั้นช่วงนี้เนี่ยก็คือไอ้ที่มันเป็นอาจารย์ของทันจิโร่ผมไม่รู้ชื่อมาแล้วอะไรอุโรโคดากิหรือซาคอนจิทาคอนจิอะไรก็ไม่รู้ชื่อของมันนะทุกคนในที่อยู่ในทีมของผมเสื้อสีฟ้าๆเนี่ยทุกคนก็คือคนนี้นะครับเพราะว่าคนนี้เนี่ยเป็นตัว SSR ตัวเดียวที่ผมมีในตอนนี้นะทุกคนแต่รู้สึกว่าการโจมตีของเขาเนี่ยมันเบากว่าเนซึโกะในทีมของผมอีกนะทุกคนอันนี้ก็คือเดี๋ยวเป็นว่าผมจะไว้ที่หลังเดี๋ยวผมจะค่อยดูการโจมตี ATK ของเขาอีกทีเลยว่าอะไรกันนะว่าตัวไหนดีกว่านะครับผมมาจังหวะนี้ก็เลเวล17 กันแล้วนะครับผมคนดูโอเคเลยสวยงามนะครับทีนี้ก็คือไปต่อเรื่อยๆเลยครับผมแล้วก็เดี๋ยวเป็นว่าอีกสัก 2-3 คลิปต่อไปเนี่ยผมจะทำการเก็บไอเทมในการสุ่มเจ้าตัวตู้นะครับแล้วก็จะมาเปิดกาชาอีกทีนะครับผมเราจะจัดสัก 60-50 กล่องขึ้นไปนะครับเราจะดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถ้าเกิดว่าเราเพิ่งเข้ามาใหม่ในช่องของผมแล้วเป็น FC ของดาบพิฆาตอสูรเนี่ยเราก็กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมเพราะว่าเราจะอยู่กับเกมนี้ไปยาวๆเลยนะครับผมบอกเลยว่าเกมนี้คือตามคำขอของน้องๆอยากให้ผมเล่นเราก็จะเล่นตามไปเลยนะครับผมนี่จังหวะนี้ก็คือรับของไปเลยชิวๆนะครับก็จะมีของประมาณนี้โอเคนะครับผมทีนี้ก็คือออกมาดูผมเห็นอาคาสายืนตรงอารีนามานานตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะครับแล้วบอกเลยว่า ใน arena เซิร์ฟผมเนี่ยมีแต่คนตึงๆนะครับผมถ้าเกิดว่าผมจะไปหาเรื่องนี่คือผมจะโดนฆ่าได้แบบที่ผมเนี่ยโดนแค่รอบเดียวตุยนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่อยากจะหาเรื่องใครสักเท่าไหร่นะทุกคนทางด้านของอาจารย์เจ้าซากอนจีเนี่ยก็คือประมาณนี้นะครับผมโจมตีคือแค่ประมาณ 594 เองนะทุกคนก็คือไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับสำหรับตอนนี้คือผมแทบจะไม่ได้ปั้นอะไรใครเลยนะครับผมอย่างที่เห็นได้เลยก็ประมาณนี้นะครับส่วนของที่ผมใส่เนี่ยก็ประมาณนี้แล้วก็คนดูครับผมมีคำถามจะถามระหว่างคลิปนะครับก็คือคนดูอยากให้ผมเวลาเล่นเนี่ยคือควรจะข้ามฉากต่อสู้ไหมหรือว่าโชว์ไปเลยอันนี้เราฝากคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับผมมาจังหวะนี้ก็คือไปต่อกันเลยอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแชมเปี้ยนชิพนะครับแต่ว่าเรายังไม่สามารถเล่นได้นะครับเพราะว่าเราต้องเล่น arena กันก่อนซึ่ง arena ผมยังไม่ไหวกับเขานะครับผมต้องปั้น ID ไปเรื่อยๆทุกคนจนกว่าผมจะเริ่มแบบเล่นโหดขึ้นแล้วพอมีไอเทมดีๆไปสู้กับเขามีตัวดีๆไปสู้กับเขานั่นเองนะครับผมจังหวะนี้ก็มาแล้วทุกคนดูสิศัตรูของเรามีอาคาศาสจังด้วยนะครับผมนี่แต่ว่าเราสู้กับเขาได้นะครับวันนี้คือไม่ได้เท่าไหร่นะครับเราก็สามารถฟันสู้กับเขาได้เลยทุกคนตรงนี้ก็คือมีอิโนสเกะของเขาด้วยนะครับแต่ว่าไม่ใช่ปัญหาทุกคนเดี๋ยวเจอซากอนจิฟันไปทีนึงนี่เรียบร้อยครับผมแต่ถามว่าอิโนสุเกะเป็นไรไหมไม่ครับผมจังหวะนี้เนซึโกะมาเรียบร้อยหายไป3เจอปลาลากหัวคมๆต่อนะครับนี่เรียบร้อยครึ่งหลอดแล้วก็เจออิโนสุเกะตีอิโนสุเกะแล้วก็เฮ้ยเอ้ยใจเย็นพี่โอ้โหฟันทีเอฟเฟกสวยมากทุกคนแต่ว่าไม่น่ารอดนะครับอย่างที่เห็นได้ไม่ใช่ไม่น่าสิคือมึงไม่รอดอยู่แล้วโอเคเรียบร้อยครับผมก็รับของชิวๆแล้วก็ออกมากันได้เลยนะครับผมจังหวะนี้ก็คือเลเวลอยู่ที่ 17 นะครับแล้วก็เราจะมาทำการสู้ตรง battle กันต่อเลยก็แล้วกันนะทุกคนแล้วคนดูอยากให้แบบผมจัดทีมยังไงไปสู้เราก็อย่าลืมเม้นต์มาบอกกันด้วยนะครับตอนนี้ก็คือทีมผมประมาณนี้นะครับก็คือตอนนี้เนี่ยผมเอาตัวที่โหดสุดเท่าที่ผมมีมาใส่นะครับแต่ว่าผมไม่ได้ปั้นใครแบบสุดเลยนะทุกคนเพราะว่าผมอยากจะปั้นตัวที่ผมชอบมากกว่าก็เลยเก็บไอเทมไว้นะครับตอนนี้ก็รับของกันก่อนเลยก็อะไรกันเนาะพี่ซาบิโตแจกของนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นระบบ master นะครับคือให้เราปลดล็อกแล้วเราก็ได้ skill มานะครับผมโอเคเลยจากนายเหนือหัวนะครับผมนี่จังหวะนี้ก็รับ skill ไปเลยแล้วก็สามารถเอาไปใส่ตรงที่ต่อสู้ว่าทุกคนมันเป็นเหมือน skill แบบสำหรับการต่อสู้นี่ไงทุกคนใช่แล้วผมกาถูกแล้วทุกคนนะผมเมื่อกี้ลิ้นผมพันทุกคนอันนี้คือ ช่วงนี้ผมจะแบบรู้สึกว่าตื่นเช้าผมจะรีบทำคลิปเลยนะครับก็เลยอาจจะแบบมีลิ้นพันนิดหน่อยอันนี้ก็ขออภัยกันด้วยนะครับผมคนดูมาจังหวะนี้ก็สู้เลยชิวๆนะครับทีนี้คือเราจะโหดขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับแต่ว่า ผมอยากจะบอกตัวเองก่อนเลยว่าอย่าเพิ่งไปหาเรื่องใครเลยคือ ถ้าผมไปตีเขาใน arena นี่ผมจะเสร็จเขาแบบง่ายมากเลยนะครับผมคนดูตอนนี้คือเซิร์ฟเรานี่มีคนตึงๆกันเยอะมากเลยนะครับผมมาจังหวะนี้ก็รับของกันต่อชิวๆนะครับแล้วก็ออกมาดูตรงนี้สิโอเคนะครับเราก็มีเพื่อนอยู่1คนนะครับผมจังหวะนี้แล้วก็ตรงนี้ก็คือมีคน on เยอะแยะเลยนะครับมีพี่ฮาเฮลพี่โรนินเยอะแยะโอเคครับผมจังหวะนี้ก็ประมาณนี้นะครับแต่ว่าเรายังไม่สามารถที่จะเพิ่มเพื่อนใครได้นะครับผมเพราะว่าเราเลเวล17แล้วเมื่อกี้ผมน่าจะพูดผิดนะครับน่าจะไม่ใช่เพื่อนผมนะครับน่าจะมองไปผิดนะครับเพราะว่าถ้าจะเพิ่มเพื่อนคนเนี่ยต้องเลเวล20ขึ้นไปนะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเราจะทำการเพิ่มเพื่อนไปนั่นเองนะครับผมจังหวะนี้ก็ สู้ต่อเลยนะครับเราจะต้องรีบลุยเพราะถ้าเกิดว่าเราไม่เล่นโหมดนี้เนี่ยเลเวลของเราจะไม่ค่อยอัพนะครับคือถ้าเกิดว่าอยากจะให้เลเวลขึ้นเนี่ยเราจะต้องลุยโหมดนี้กันนะครับผมนี่เราก็ลุยยาวๆเลยทุกคนเสียดายเรื่องเดียวนะคนดูก็คือมันมีปุ่มข้ามแต่ไม่สามารถข้ามได้นะครับคือต้องมีระดับ VIP ก่อนหรือว่าต้องเลเวลมากกว่า40ก่อนถึงจะสามารถที่จะข้ามได้นะครับคือเสียใจเลยทุกคนแต่ก็ทำยังไงได้ทุกคนเราก็ต้องยอมรับความจริงนะครับเราก็เล่นต่อนะครับผมโอเคเลยทุกคนจังหวะนี้เลเวล18กันแล้วนะครับและตอนนี้คือเราสามารถที่จะเข้าร่วมกิลด์ได้แล้วแต่ว่ากิลด์ดีๆนี่คือวัน2วันก็เต็มกันแล้วนะครับอย่างที่เห็นได้เลยทุกคนก็คือเราจะต้องหาเข้ากิลด์มั่วซั่วแล้วทุกคนแป๊บหนึ่งนะมันมีกิลด์ประมาณนี้ทุกคนดูสิแล้วก็โอเคครับผมเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับแล้วก็ค่อยดูเรื่องนี้อีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปกันด้วยนะครับเอาละครับเอารับไปรับบ๊ายบาย